คนเกิดวันศุกร์นะครับ3ลักษณะสำหรับคนที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับจะเป็นอย่างไรนะมาดูลักษณะแรกกันดีกว่านะครับนิสัยของลักษณะแรกเป็นอย่างไร ลักษณะแรกนะครับไพ่ขึ้นดูดาวนะครับคือเขาเป็นคนที่ใส่ใจในเรื่องเล็กๆน้อยๆรายละเอียดทุกๆเรื่องการวางแผนชีวิตนะการกระทำต่างๆต้องมีความเป๊ะนะทำอะไรต่างๆมันต้องได้มันต้องปังมันต้องเลิศนะมันต้องสำเร็จนะเขาเป็นคนจริงจังกับการใช้ชีวิตนะครับในการวางแผนค่อนข้างจะเป็นแบบ เป๊ะๆทุกอย่างเลยนะดูซิว่าเรื่องของทัศนคติล่ะ จะเป๊ะไหมดูซิไพ่ขึ้นแต่งหน้าเก๊กไม่ได้เป๊ะนะไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นในเรื่องของความรักเขาก็พร้อมเติมพร้อมแต่งพร้อมสร้างความสุขสร้างความรู้สึกที่ดีเขาเป๊ะเพราะว่าเขาก็อยากได้ความมั่นคงเพื่อจะได้ความรักที่ดีได้คู่ดีๆนั่นแหละนะครับก็เหมือนเขาสร้างความพร้อมอ่ะเพื่อจะพร้อมที่จะมีรักพร้อมที่จะแต่งงานพร้อมที่จะมีลูกแบบนั้นเลยนะครับ แล้วดูซิว่าแล้วเขาเป็นคน introvert extrovert ไพ่ขึ้นเป็นเขาเป็นคน extrovert นะคือเขาเป็นคนที่ชอบเข้าหาผู้คนชอบเจรจาชอบพูดชอบคุยนะ ชอบที่จะปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นเพื่อจะสร้างงานสร้าง connection สร้างมิตรภาพดีๆเนี่ยเขาค่อนข้างจะชอบมาทำงานที่เกี่ยวกับการพูดกันคุยนะ ดูซิว่าในเรื่องของอายุล่ะมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับคุณ ไพ่ขึ้นในเรื่องของมนต์ดำนะครับเขาอายุมากกว่าคุณนะครับ แล้วเขาเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศ ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคนไทยนะครับจบลักษณะที่1แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูลักษณะที่2กันต่อนะครับว่าจะเป็นอย่างไร มาดูนิสัยนะครับของลักษณะที่2เป็นอย่างไร ลักษณะที่2นิสัยไพ่ขึ้นเที่ยวนะคือเขาเป็นคนรักความสบายนะชอบไปเที่ยวชอบทำสิ่งที่ตัวเองชอบทำนะเป็นคนที่แบบว่าชอบพักผ่อนมากกว่าทำงานด้วยซ้ำไปเขาเป็นคนแบบไม่จริงจังกับชีวิตมากนักเหมือนเป็นคนรักสนุกอะทำอะไรก็ตามใจตัวเองไม่ได้คิดได้คิดหลังนะทำแบบชีวิต slow life นะในแบบของเขานะคนรอบข้างก็มองว่าแหมเขาดูแบบสนุกกับชีวิตจังเลยนะไม่จริงจังอะไรหรือเปล่าต่างกับลักษณะที่หนึ่งนะคือเขา แบบใช้ชีวิตแบบง่ายๆไม่ต้องคิดอะไรเยอะอะไรมากมีความสุขในปัจจุบันก็เพียงพอนะครับแล้วดูซิว่าทัศนคติล่ะเป็นอย่างไร ทัศนคติไพ่ขึ้นความเครียดนะครับในเรื่องความรักเขาจริงจังนะไม่ง่ายนะไม่ง่ายกับการเหมือนการใช้ชีวิตเขาค่อนข้างอยากจะมีใครที่เหมือนควบคุมชีวิตเขาได้คอยย้ำคอยเตือนคอยที่จะดูแลเอาใจใส่นะพร้อมที่จะไปข้างหน้ากับเขานะเหมือนว่า อยากจะมีความสุขไปกับคนนั้นได้เลยอะเวลาคบกับใครก็ไม่อยากให้มาจริงจังอะไรเยอะไม่อยากจะมาเครียดอยากจะมีความสุขกับการใช้ชีวิตเพราะเขาชีวิต slow life แล้วเนี่ยนะพอมันเจอ ความรักที่มีแต่ความเครียดอ่ะเขาก็ไม่อยากอยู่ด้วยอยากออกห่างมากกว่าถ้าคุณเจอคนลักษณะที่2เนี่ยก็ต้องสร้างรอยยิ้มต้องสร้างความสุขไปด้วยกันนะครับมาดูซิว่าแล้วเขาเป็นคน introvert extrovert ไพ่ขึ้นว่าโอ้เป็นการเดินทางนะ <laughs> คือเขาเป็นคน introvert นะคือเขาเป็นคนชอบไปนู่นไปนี่ไปนั่นนะไม่ค่อยสนใจใส่ใจใครมากนักแต่ก็ถ้าได้รักใครเนี่ยก็รักแบบเต็มที่นะพร้อมที่จะเดินหน้าไปข้างหน้านะครับแล้วก็จะอยู่กับคนนั้นนะแบบไปทั้งชีวิตเลยนะครับ แล้วดูซิว่าอายุล่ะมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่าๆกับคุณ ไพ่ขึ้นว่าอายุเท่าๆกับคุณนะครับ และเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศ ไพ่ขึ้นว่าเป็นคนไทยนะครับ จบไปแล้วสำหรับลักษณะที่2นะครับมาดูลักษณะที่3กันต่อนะครับว่าจะเป็นอย่างไร มาดูลักษณะที่3นะครับนิสัยเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นออกกำลังกายนะครับเขาเป็นคนที่จริงจังนะจริงจังกับการใช้ชีวิตนะในเรื่องของการวางแผนชีวิตก็ต้องมีความเป๊ะนะยิ่งถ้าเป็นเรื่องการออกกำลังกายก็มีโอกาสที่เขาชอบเกี่ยวกับออกกำลังกายได้ด้วยนะแต่เขาเวลาจะอยู่กับใครจะทำอะไรก็จริงจังไปหมดอะนะเวลาทำงานก็มีความเป๊ะในเรื่องเอกสารมีความเป๊ะในเรื่องของ ทุกๆเรื่องนะก็ต้องจริงจังกับการใช้ชีวิตเหมือนกันและเป็นคนที่วางระบบวางระเบียบชีวิตค่อนข้างดีเลยแหละนะครับ แล้วทัศนคติล่ะ ไพ่ขึ้นหนังสือนะครับคือเขาเป็นคนที่จดจำนะเป็นคนที่ใส่ใจในเรื่องเล็กน้อยเรื่องของความรักนะจริงจังทั้งเรื่องของชีวิตจริงจังในเรื่องของความรักเลยนะคือเขาก็ค่อนข้างจะวางแผนนั่นแหละว่าอยากจะมีความรักรูปแบบนี้มีสเปคเป็นของตัวเองนะถ้าชอบหรือตรงสเปคเขาเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะเต็มที่พร้อมที่จะเรียนรู้ศึกษาเป็นคนที่เปิดโอกาสนะความรักนะครับก็หากความรักนั้นดีจริงๆเนี่ยเขาก็เต็มที่นะครับกับความสัมพันธ์นั้นๆที่เขาพบเขาเจอนะ มาดูซิว่าเขาเป็นคน introvert หรือ extrovert ดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นเขาเป็นคนที่ extrovert นะชอบเข้าหาผู้คนชอบพูดชอบคุยชอบเจรจานะเพราะว่าเขาอยากให้มันงานมันสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีอ่ะนะมันก็ต้องมีการปฏิสัมพันธ์การพูดคุยการเข้าหาและเมื่อเขาทำเกิดความสำเร็จเนี่ยก็จะมีความสุขมากๆแล้วก็อยากได้ทีมงานที่ดีด้วยนะ มาดูซิว่าแล้วเขาอายุล่ะมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่าๆกับคุณ ไพ่ขึ้นว่าอายุน้อยกว่าคุณนะครับ เป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศ ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคนต่างประเทศนะครับ จบแล้วทั้ง3ลักษณะนะครับมาดูสถานที่ดีกว่าว่าจะเจอทั้ง3ลักษณะเนี่ยที่ไหนได้บ้าง มาดูสำหรับสถานที่แรกนะครับไพ่ขึ้นช่างตัดผม <laughs> มีโอกาสได้เจอช่างตัดผมหรือเปล่านะช่วงนี้ไปตัดผมเนี่ยนะก็ตัดไปตัดมารู้สึกตกหลุมรักหรือเปล่าหรือคุณไปตัดผมได้เจอคนข้างๆได้เจอคนที่เขาผ่านไปผ่านมาหรือเปล่าหรือคุณไปห้างสรรพสินค้ากำลังจะไปตัดผมไปเดินเที่ยวช้อปปิ้งนู่นนี่นั่นได้เจอคนคนนี้ด้วยหรือเปล่าด้วยเช่นกันนะครับ ต่อมา สถานที่2นะครับไพ่ขึ้นโปรแกรมเมอร์นะไม่ก็มีโอกาสเป็นโปรแกรมเมอร์หรือเปล่าแต่ว่ามีโอกาสเจอในช่องทางออนไลน์นะมีการทักหามีการแชทพูดคุยกันหรือมีคนทักหาตัวคุณแล้วก็มีการจีบกันมีการพูดมีการคุยและสานสัมพันธ์กันต่อได้ด้วยเช่นกันนะครับ สถานที่ที่3นะครับไพ่ขึ้น ที่ปรึกษาออนไลน์นะคล้ายๆออนไลน์นะเดี๋ยวลองเปิดเสริมที่มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมดูซิ ไพ่ขึ้นงานฝีมือนะครับก็สถานที่ทำงานเดียวกับคุณนั่นแหละนะครับเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นหัวหน้างานเป็นลูกน้องและมีโอกาสได้สานสัมพันธ์ร่วมกันทำงานร่วมกันแก้ปัญหาร่วมกันทำให้มันกลายเป็นคนรู้ใจนะครับ มาดูลักษณะที่ต้องระวังนะครับเป็นลักษณะอย่างไรดูซิ ลักษณะที่ต้องระวังนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นหมดเวลานะครับคนคนนี้มีโอกาสที่จะเป็นคนที่คุณรู้จักดีอยู่แล้วนะรวมไปถึงเรื่องของแฟนเก่าคนรักเก่านะหวนกลับมาเหมือนกันนะดูซิไพ่ขึ้นสนุกสนานเนี่ยเหมือนเขามาเล่นสนุกกับความรู้สึกตัวคุณแต่ว่ามันเป็นทั้งความตั้งใจแล้วความไม่ตั้งใจเหมือนเป็นการลองว่าจะดีไหมนะกับปัญหาที่มันเคยเกิดขึ้นจะกลับมา return หรือเปล่านั่นเป็นเรื่องของความรู้สึกที่มันแปรปรวนของตัวคุณด้วยว่าคุณจะยังไงนะกับความรู้สึกต่างๆถ้าไม่ใช่คนรักเก่าก็จะเป็นในเรื่องของคนที่เขาคิดไม่ค่อยดีกับตัวคุณนะเหมือนเขามาเล่นสนุกกับความรู้สึกตัวคุณมาจีบคุณมาให้ความหวังคุณแล้วให้คุณรอนะรอแล้วมันไม่ได้อะไรเลยอะมันยิ่งทำให้ใจตัวคุณมัน ทุกข์ไม่สบายใจนะมีอะไรก็ถ้าเกิดขึ้นอะไรแบบนี้ก็อย่าไปสนใจใส่ใจดีสุดเรารักตัวเองดีที่สุดเลยหรือไปหาเนี่ยทางสาวสะดีๆก็มีอยู่แล้วนะครับก็ไม่ต้องไปสนใจใส่ใครที่ไม่เห็นคุณค่าของหัวใจตัวคุณนะครับสุดท้ายนี้ขอให้เจอคนที่ใช่ความรักที่ชอบดวงใจได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ